วันนี้นะคะแอดมินฝนจะพามาชมรถ Chevrolet Colorado ปี สองพันสิบแปด ให้ชมแบบคร่าวๆกันนะคะ จะเป็นยังไงมาดูกัน ในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ จะมีไฟตาคู่หน้านะคะ จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านล่างขยับลงมาจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ส่วนกระจังหน้ากระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมค่ะ ตัดกับสีดำเล็กน้อย แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เชฟโรเลตอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของด้านข้างรถกันนะคะ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กสีทองค่ะ แล้วก็จะมีดุมสีฟ้า มีน็อตสีน้ำเงินมาให้แบบนี้สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็คือสีขาวแล้วก็จะมีสีดำตัดเล็กน้อย ส่วนไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงปลายกระจกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าสัญลักษณ์ ตัวหนังสือโคโลราโดค่ะ ตกแต่งมาให้แบบ สวยๆแบบนี้เลย ที่จะเปิดปิดประตูนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ก็คือสีขาว แล้วก็จะมีอ่าช่องเสียบกุญแจให้อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนกันสาดกันสาดเราก็จะมีมาให้ทั้งหมดสี่ด้านเลยค่ะ มีมาให้ครบทุกด้านเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันนะคะ อ่า ในส่วนของท้ายรถนะคะ ก็จะมีไฟมาให้ครบทุกดวงค่ะ จะเป็นอ่า หลอดฮาโลเจนนะคะ ที่จะเปิดปิดฝาท้ายก็จะเป็นสี พลาสติกสีดำค่ะ ตัดกับสีของรถนะคะ น้ำหนักค่อนข้างเบาค่ะ แล้วก็จะมีกล้อง แล้วก็จะมีกล้องมองหลังมาให้นะคะหนึ่งตัว สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนขั้นต่ำเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทเพจมาได้เลยนะคะ หรือเข้ามาดูรถได้ที่ประเสริฐผลสกลนครค่ะ อยู่ติดกับแอมเวย์นะคะ หรือทางขาออกประตูเมืองค่ะ แล้วก็จะอยู่ตรงข้ามศูนย์ฮีโน่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แอดมินฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย